สวัสดีจ้า มาพบกับช่องแก้วตาพากิน Channel เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้นำเสนออีหยังวันนี้ แกงขี้เหล็กใส่หนังวัวจ้า แล้วก็ห่อหมกไข่ปลาจ้า ห่อหมกไข่ปลา มื้อนี้เจ๊แก้วพามากินจ้าพี่น้อง จวดๆ เลย จวดๆ อร่อย มาเด้อจ้าพี่น้อง ไปหาว่าแก้วบอก หนังวัวน่ะ หนังวัวหนังควายอะ แต่ว่าจักหนังวัวหนังควายอะ คือบ่มีข้าว เอาสิ ลูกยังบ่ทันได้มาจากโรงเรียนจ้ะ ฝากลูกไปซื้อ มื้อนี้เพิ่นประชุม ข่อยรอบ่ไหว ข่อยกินข้าวเซเว่นไหมพี่น้อง บ่วงเจ๊แก้ว บ่วงเจ๊แก้ว ดูบ่วงน่ะ ใส่มือเด้อพี่น้องเด้อ มันจะตักติด ห่อหมกไข่ปลานิล แตกจวดๆ ไข่มันแตกในปาก ปากจวดๆ อร่อย เจ้าเห็นพริกโดดบ่ พริกโดด พริกโดด พริกชี้ฟ้าเนี่ย แล้วก็ใส่มะเขือพวงนำ ใส่แกงใส่มะเขือพวงนำพี่น้อง เผ็ด กรึบกรึบ มันกลิ่นดังกรึบกรึบไหมพี่น้อง แกงใส่อันนั้นพร้อมเด้อพี่น้อง ข่อยอะ แกงใส่ข้าวคั่ว ถ้าผู้ใดบ่ใส่ก็ได้จ้ะ เขียวมืดตึ๊บไปเนาะ ใช้จะนางเยอะ สีเขียวมืดตึ๊บเลย ว่าจะแก้วกินอย่างน้อที่เขียวๆ มืดๆ จังซั่น กินแกงขี้เหล็ก แซ่บ แต่ก่อนยอดคนดูข่อยก็เป็นร้อยแล้วเด้อพี่น้อง อันนี้มันถอยไปไหนไม่รู้ คนดูถอย ไข่ปลา แซ่บ มาแล้ว ข้าว ครับ ตัวอ้วนชิบเป่งเลย เดินเป็นเหมือนพ่อแก่มันชิบหาย คนห่าอะไรเดินนั่นผิวคนละผิว แต่ว่าเดินเหมือนพ่อแก่มัน <laughs> ไม่เหมือนพ่อเหมือนแม่มันหรอก มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันจ้ะ กินข้าวด้วยกันจ้า เปิดเดี๋ยวแกจะถ่ายอันนี้อยู่ น้องขึ้นมาดิ น้องตก อยู่เพื่อนน้องก่อน มันไปเล่นที่นอนก่อน มา กินข้าวกับยายเร็ว กินข้าวกับยายเร็ว กินข้าวกับยายไหม กินยัง กินข้าวยัง ฮะ มาทักกล้องดิ
เอาขนมไหม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินเนี่ย กินอันนี้ พี่เล็ก สวัสดีครับ เนี่ย เสื้อใครเนี่ย ไอ้หยก ไอเดียเหรอ
เสื้อหยก
เดีย เนี่ยเสื้อ
เขาใส่วันอังคาร
อ่า
แกะดูก่อน
อังคารนี่ใช่ไหม
อร่อยไหม
แกของเพื่อนก็เป็นอันนี้
อืม ของเยอะได้สีแดง
สีม่วง อะไร
นี่
มา
อังคารไหน
กินข้าวเลยบ้าง
อังคารนี้เหรอ
กินข้าวแล้วจ้ะ
วันจันทร์เสร็จอังคารก็ใส่อันนี้ใช่ไหม
ลูกหลานเยอะพี่น้อง
อันนี้
อืม
นอน
ให้หมีนอน อืม
อะไร
แซ่บ มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บแซ่บ
สวยนะแม่ดู
อืม
สีม่วงเหมือนเยอะโอ้โหดูดิสีแดง
เออเดียสมตัวเดียแหละ
หนูเบอร์ XL
นะสีสดใสโอ้โหเออเออสมกับตัวเองอะ เดียก็จะไม่ดำอย่างนั้นเดียป๊าดไอเดียมันกล้องก็ไม่เป็นอย่างนั้นอะ
แม่น้องโคตรเก่งเมื่อกี้
นะ
ไม่มีใครหยิบขนมให้เดินมาหยิบเอง
เออ
แก
เออ ไปแขวนไว้เลย
ถุงเอาไหม
อืม
เนี่ย
มากินข้าวพี่น้อง
แม่เมื่อกี้น้องชี้ว่าคนนี้ใครอ่ะ
อืม อืมอืมฟ้า อืม
แกอุปกรณ์การเรียนหนูอะ ไม่มีหรอ
ไม่เอายกมาอุปกรณ์การเรียนล่ะ
อุปกรณ์การเรียนไม่มี
ทำไมคุณได้
เขาไม่ได้แจก
ภูมิก็ได้
น่าจะแจกแค่ หนึ่งสองสาม
อันนี้ไซส์เบอร์ XL
อืม
อังคารนี้ใส่ไหม
เคยมันอยู่ปไหน
ป.3อยู่เขตสีหนูสีแดง
เนาะ
เขต3
อืม
ป้ายนอนอยู่ อันนี้สีอะไร แดง สีแดง เย่ไว้
อืม ผักแข้งแข้ง กับหนังวัว อืมอืม
แค่เสือน้อยน่ารักจัง น้อง
แซ่บ
ยกอยู่ไหนนะ ลงมาทางนี้ เสร็จแล้วแขวนไว้เหรอ แขวนไว้ใช่ไหม
อืม ไปไหนตาไปไอ้พ่อไปไหน พ่อไปงานเหรออ๋อ
ซ่อมท่อน้ำ น้ำไม่ไหล
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มาออกกล้องหน่อยดิ คนหล่อมาออกกล้องหน่อยดิ
ของหนูไซส์ M L
เนาะ
M L ใส่พอดีเลย หนูลองแล้วดู
อร่อย
เก็บเสื้อ
แบบ
เราไปดูหมู
หลานเด้อพี่น้อง กินข้าวมื้อนี้หลานมาเด้อพี่น้องเด้อ หลานน้อยมา บอกให้ออกกล้องบ่ออก อ้วนตุ๊กปุ๊กเลย แซ่บๆ กินหมดเลย ไหน ออกกล้องไหนละ โอ้โห คนหล่อ โอ้โห ยกโป้สิ ยกโป้ใส่กล้องสิ
ยกโป้
ยกนี้ โอ้โห ยกโป้ โอ้โห บ๊ายบายกล้องก่อน บ๊ายบาย คนหล่อ คนหล่อมา คนหล่อมาทักทาย แซ่บ กินหมดไปห่อเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแก้วตาพากิน Channel เลยเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย